ผมแจ้งเจ้าหน้าที่โรงแรมเดียวเขาก็ ออกมาดูแลผมแจ้ง191ครับ
ตกใจ
ครับผม ตอนนี้ เจ้าของบ้านได้อยู่บึงกาฬ
ของแท้หรือของปลอม
โอ้ตังธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์
คนร้ายเข้าบ้านป่านนี้มันโดดหนีไปไหนแล้ว
คดี2 0
กันที่
แล้วครั้งเนี่ยมาเดี๋ยวเราไปแล้วบ้าง
บ้านเลขที่ 85/2 หมู่ 16 บ้าน
ถ่ายรูปรวมไหม
ครับผม
พี่ครับระเบิดชนิดนี้เป็นระเบิดอะไรครับ
ระเบิด M40 ครับ เป็นระเบิดสังหารชนิดขว้างสังหาร สภาพก็พร้อมใช้งานครับก็มีสนิม ถ้าเพราะดินระเบิดนี้ก็ใช้งานได้ เหมือนเดิมครับประสิทธิภาพได้เหมือนเดิม
อยากฝากอะไรบอก สำหรับประชาชนถ้าประชาชน
ที่พบเจอวัตถุระเบิดนะครับ ประการแรกเลยก็คือ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจวัตถุต้องสงสัยว่าเป็นระเบิดนี่ให้แจ้งเจ้าหน้าที่
อย่าไปจับ
อย่าไปจับอย่าไปต้อง นะครับอย่าไปเคลื่อนไหวให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็ให้มาตรวจสอบอีกทีหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่พบเห็นอาจจะไม่ปลอดภัยตลอดครับ ก็เป็นการดำเนินการของ หัวหน้าชุดครับร้อยตำรวจเอกโชคชัย กำไรทองครับ ได้ เป็นหัวหน้าชุด เก็บกู้
ครับเป็นจังไดครับเป็นคือได้มาพอครับพี่
ผมมาเขาห่มครับ เขาห่มห้อนแดดผมเลยนั่งหันหน้าเห็นพอดีครับ
พักเที่ยง
ครับพักเที่ยงนั่งสูบยาเห็นพอดีผมก็เลยนึกว่าเป็นลูกเตะตองผมก็เลย เอาจับมาเคาะเบิ้งปั๊บผมนี่มูลงไม้เขาว่าเป็นระเบิดผมก็เลย เอาวางไว้โทรแจ้งตำรวจมาครับ
อ๋อ ครับผมพี่ซื้อยังกันนะบอยชันครับ
คือกิตติพงศ์ครับ
น้ำกุ่นยังครับ
ท่านโคกวาดครับ
อ๋อพี่ทำงานอยู่ของบริษัทนะครับเนี่ย
ของบริษัท KRT ครับ
KRT ไม่เฮ็ด
KRC ครับ
KRC เฮ็ดทางไอ้เนียนบ่ครับเส้นเนียนบ่
ครับทางเส้นนี้ครับ
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับพี่
ครับ